Something in the wind has learned my name, and it's telling me that things.
กราบคารวะพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง
เจริญพรท่านผู้มีบุญท่านผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทั่วโลก
สืบเนื่องจากโครงการถวายกฐิน หนึ่งร้อยสิบห้า ศูนย์สาขาทั่วโลกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่หลวงพี่ทั้งสอง ซึ่งขวามือของท่านผู้ชมนี้คือพระอาจารย์กฤษกลกตคุโนเจ้าอาวาสวัดพุทธเคปทาวน์ ส่วนหลวงพี่เองก็ดูแลอยู่ที่วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์ก ได้มีการทอดกฐินกันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว เป็นความรู้สึกที่ดีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีดำริโครงการทอดกฐินทั่วโลกในวันนี้ จึงขอถือโอกาสนี้ได้เล่าสู่กันฟังถึงที่มาของศูนย์สาขาทั้งสองในทวีปแอฟริกาคือที่โจฮันเนสเบิร์กและเคปทาวน์ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วจุดกำเนิดของทวีปแอฟริกานั้นเกิดขึ้นที่เมืองเคปทาวน์ ก็จะขอนิมนต์พระอาจารย์กฤษกลได้เล่าให้พวกเราฟังกัน
ครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อ หก หรือ เจ็ด ปีมาแล้ว ได้มีดำริจากพระเดชคุณหลวงพ่อธรรมชโย ท่านได้มีความปรารถนาและมีมโนปณิธานว่าจะขยายวิชาธรรมกาย ขยายพระพุทธศาสนาไปทั่วโลก ซึ่งในขณะนั้นนั้นทวีปแอฟริกานั้นยังไม่มีศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายเลย ท่านจึงกำหนดว่าในปีนั้นให้เป็นปีแรกเลยที่จะมีศูนย์สาขาเกิดขึ้นในแอฟริกาใต้แล้วก็จุดเริ่มต้นก็คือมองว่าเมืองเคปทาวน์น่าจะมีความเหมาะสม เป็นหนึ่งในเมืองที่มีความเหมาะสมก่อน ก็เลยเลือกที่จะปักหลักที่เมืองเคปทาวน์ก่อน เนื่องจากมีผืนแผ่นดินที่สวยงาม มีอากาศที่ดี แล้วก็มีภาษาอังกฤษที่จะทำให้เราสามารถเรียนในช่วงแรกการเผยแผ่ได้ รวมถึงมีคนไทยที่มีความพร้อมระดับหนึ่งที่ทำให้เราตั้งศูนย์สาขาได้ จึงเริ่มต้นที่จะเปิดศูนย์แรกของทวีปแอฟริกาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเคปทาวน์ จนกระทั่งกลายเป็นวัดพุทธเคปทาวน์ในปัจจุบัน
แล้วหลังจากเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมเคปทาวน์ได้สักประมาณครึ่งปี ก็เราก็มีความพร้อมมากขึ้นที่จะเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมขึ้นที่โจฮันเนสเบิร์ก เพียง หก เดือนถัดมาเราก็ได้เปิด สองศูนย์โดยสมบูรณ์ ซึ่งมีคนสงสัยว่าเราไปอยู่ในที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างวัฒนธรรมภาษาก็ไม่เหมือนเราเผยแผ่กันได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้เรามีประสบการณ์ร่วมกันทั้งสองศูนย์ คล้ายๆกัน ไม่ต่างกันเลย ก็คือมีทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศ
ในตอนแรกนั้นที่เราปักหลัก ธรรมะแล้วก็ปักหลักพระพุทธศาสนาในเคปทาวน์ แล้วก็โจฮันเนสเบิร์กนั้นเรามองว่าคนไทยที่มีความรักในพระพุทธศาสนารักในวัดรักในพระสงฆ์ที่จะมา ค้ำจุน ธรรมะแล้วก็ให้การเลี้ยงดูในเรื่องอาหารหวานคาวก็เริ่มต้นให้เขาได้ทำบุญทำทานก่อนเมื่อเขาเข้าใจในเรื่องของบุญเรื่องของทานแล้วเราค่อยๆเติมธรรมะเติมธรรมะที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเขาต่อการใช้ชีวิตในต่างแดนเขาจึงค่อยๆทำความเข้าใจในเรื่องของชีวิตแล้วก็รู้เรื่องบุญรู้เรื่องบาปรู้เรื่องกฎแห่งกรรมมากขึ้นทำให้เราค่อยๆประสบความสำเร็จในการสร้างวัดในลำดับต่อมา
แล้วก็หลายๆคนไทยหลายคนก็เลิกอบายมุขได้ในภายหลัง ส่วนชาวท้องถิ่นซึ่งหลวงพี่ทั้งสองก็มีประสบการณ์ร่วมกัน คือเข้ามาแสวงหาความรู้ เป็น สิ่งที่เขา หาไม่ได้ในความเชื่อ ที่ดั้งเดิมของบรรพบุรุษเขา ก็ต้องการหาเพิ่มก็ลองมาศึกษากับเรา เราก็ให้ความรู้ ให้แสงสว่างทางด้านสติปัญญากับเขาก่อน ซึ่งเขายังไม่ทำทานมาใหม่ๆ จนกระทั่งมีความซาบซึ้งใน คำสอน บางทีเริ่มต้นเขาอาจจะเรียกว่าเป็นพุทธปรัชญา แต่จริงๆมันเป็นอะไรที่มากกว่าปรัชญาเยอะ มันคือทั้งหมดของชีวิตเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรม ก็ได้อาศัย ดี เอ็ม ซี ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน สั่งสอน ทั่วโลกนี้เราก็ได้เอาหลักหลักการเดียวกันนั้นมาใช้ เมื่อเขาเข้าใจเรื่องความรู้เรื่องชีวิตความลับ เรื่องชีวิตหลังความตายต่างๆนานา ก็เกิดศรัทธา มาทำทานในภายหลัง จะเห็นได้ว่าคนไทยนั้นทำทานก่อนเรียนธรรมะในภายหลัง แต่ชาวต่างชาติหรือคนที่นับถือวัฒนธรรมตะวันตก จะศึกษาธรรมก่อนแล้วก็ถวายทาน ซึ่งเรามาพบกันครึ่งทางในวันทอดกฐิน วันนี้ที่วัดพุทธเคปทาวน์มีฝรั่งมาประมาณกี่คนนะครับ
มาประมาณห้าสิบท่านด้วยกัน
ซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็ครึ่งๆกับคนไทย มีเรามากันร้อยกว่าคนนี่เป็นฝรั่งกับคนผิวดำท้องถิ่น ก็ถึงห้าสิบกว่าคน เป็นตัวเลขที่ที่ ดูแล้วประทับใจ
แล้วก็นับว่าเป็นเป็นปีแรกของวัดพุทธเคปทาวน์ด้วยที่มีการทอดกฐินสามัคคีอย่างสมบูรณ์เนื่องจากเป็นปีที่เราฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมแล้วก็มีพระมาจำพรรษาครบถ้วน ในปีนี้หกรูปด้วยกันในวัดพุทธเคปทาวน์ถือเป็นปีแรกเลยก็ว่าได้ที่มีการทอดกฐินสามัคคีอย่างสมบูรณ์แบบ
เป็นนิมิตหมายอันดีพุทธชยันตี สองพัน สองพันหกร้อย ปี กอบกับความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้กำลังใจมา ว่าจะมีการทอดกฐิน หนึ่งร้อยสิบห้า วัดทั่วโลก เราก็เป็นสองในนั้น มีความรู้สึกปลาบปลื้มซาบซึ้งใน พระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้แนวทางการเผยแผ่ในอนาคต ซึ่งเราก็ต้องคอยมองตลอดเวลา เราได้เตรียมความพร้อมไว้ในเบื้องต้นก็คือปีนี้เป็นปีแรกที่เปิดสอนภาษาอังกฤษให้กับพระอาจารย์ที่มาอยู่จำพรรษาด้วยกัน เพราะว่า ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่า เอ่อ ภาษาเนี่ย เป็น เป็นเหมือนปลาที่ว่ายไปในน้ำได้ สำหรับการเผยแผ่ ดังนั้นเราเห็นความสำคัญตรงนี้เราจ้างครูมาสอน ถึงที่วัด
ใช่ใช่แล้ว เพราะว่าครูที่จะมาสอนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษสำเนียงที่จะ เราจะใช้ในการเผยแผ่ได้ แล้วก็จะสอนเราถึงการออกเสียง ซึ่งเป็นปัญหาของของนักเรียนไทยที่เวลาพูดถึงภาษาอังกฤษแล้วจะออกเสียงไม่ถูกต้อง เราก็ได้ฝึกฝนอย่างเข้มงวดเลยถึงการออกเสียงอย่างถูกต้อง แล้วก็การใช้ประโยคภาษาการใช้สื่อสารกับคนท้องถิ่นให้เข้าใจง่ายๆ ก็เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ทำให้เราสามารถนำธรรมะไปสอนเขาผ่านรูปแบบของสมาธิผ่านรูปแบบของการให้การสอนในลำดับต่อมา ซึ่งปัจจุบันนี้พระและเจ้าหน้าที่วัดที่มาเรียนภาษาอังกฤษก็ประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็สามารถสนทนากับชาวต่างชาติชาวท้องถิ่นได้อย่างสมบูรณ์ทีเดียว
ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ภาษาเนี่ยเรียนที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเรียนที่เมืองไทยเราจะไม่ได้วัฒนธรรม จึงคิดกันปรึกษากันอยู่หลายหลายครั้งหลายคราอยู่ทีเดียวว่าสุดท้ายแล้วก็คือต้องออกมาอยู่ในที่ เมืองของเขาเลย จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมด้วย ว่าทำไมยกตัวอย่างง่ายๆ ทำไมเจอกันต้องทัก How are you แล้วเราก็ต้องตอบอย่างที่เราเรียนใช่ไหม เราก็จะตอบว่า I am fine thank you and you ว่าทำไมถึงจะต้องผ่านขั้นตอนนี้ทักกันให้เรียบร้อยซะก่อน อยู่เมืองไทยไม่จำเป็นที่จะต้องทักกันเลย แต่มาที่นี่ต้องทักให้ครบ ทั้งสองฝ่ายก่อน ถึงค่อยคุยกันว่าธุระมันคืออะไร นี่ถ้าไม่มาเรียนด้วยกันจะไม่มีวันทราบ แล้วก็คำที่อยู่เมืองไทยพูดผิด เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราพูดผิด แต่พอมาอยู่นี่พูด ด้วยความมั่นใจสูง พูดมาสิบคำ เขาอาจจะเข้าใจแค่ครึ่งเดียว จนกระทั่งรู้ว่า อ๋อ ที่ผ่านมาเราอาจจะพูดผิด แต่เรายังไม่รู้ เป็นต้น นี่ก็เป็น เอ่อ เบื้องหน้า เอ่อ หนทางข้างหน้า ยังมีการพูดคุยกันถึงว่า คนไทยก็อย่างหนึ่ง คนผิวดำก็อย่างหนึ่ง คนฝรั่งผิวขาวก็อีกอย่าง คนจีนก็อีกอย่างหนึ่ง วันนี้ก็ได้ มีโอกาสได้เล่าให้ ท่านผู้ชม ดี เอ็ม ซี ก็ที่เป็นแรงเชียร์หนึ่งร้อยสิบห้ากฐินหนึ่งร้อยสิบห้าวัดทั่วโลกให้ทราบว่าทางเรามีความพร้อมทั้งสองศูนย์สองวัดมีความพร้อม ที่จะดูแลกลุ่ม ผู้มีบุญที่จะมาทำบุญเนี่ยทั้งสี่กลุ่ม เพราะว่าเรามาเข้าใจว่าคนไทยนั้น ถนัดอะไร คนจีนถนัดอะไรคนผิวดำและคนผิวขาว จึงได้ข้อสรุปว่าไม่มีสูตรวิธีการเดียวสำหรับคนทุกกลุ่มในโลกใบนี้ต้องแยกแยะ เขาให้ออกว่าจริงๆแล้วแต่ละกลุ่มนั้นต้องการอะไร ก็หนทางข้างหน้าค่อนข้างจะเห็นอยู่ เห็นอยู่ว่าจะต้องเดินทาง รับรับกับ ธรรมชาติของนักเรียนทุกกลุ่มให้ได้ ทีนี้โครงการ Peace for Africa เรามีชื่อโครงการของเรา Peace for Africa ซึ่ง หลวงพี่ทั้งสองเองก็ช่วยกันดูแลอยู่ในทวีปนี้ ก็มีความ ตั้งใจมีความปรารถนาที่จะขึ้นไปเผยแผ่
เผยแผ่ ธรรมะแล้วก็วิธีการฝึกสมาธิเพราะว่าห้าสิบกว่าประเทศในทวีปแอฟริกานั้นอยู่ในหัวใจของพวกเราชาว วัดแล้วก็ชาว กัลยาณมิตรทั้งหลายเพราะว่าหลวงพ่อท่านมีดำริมากเลยว่าทั่วโลกเลยทุกประเทศเลยก็ว่าได้จะต้องมีศูนย์สาขาแล้วก็รู้จักเรื่อง การนั่งสมาธิรู้จักธรรมกายรู้จักว่าในศูนย์กลางกายเรามีสิ่งที่ดีงามมีสิ่งที่วิเศษสุดอยู่ภายในถ้าเราได้เรียนรู้รู้จักหยุดใจ ไปที่ศูนย์กลางกายทุกๆคนเลยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาหรือเผ่าพันธุ์หรือสีผิวทุกคนสามารถหยุดใจและเข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวได้ทุกๆคน
ก็จะขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์ ไปยังพุทธบุตร พระรุ่นน้องที่มีไฟในการเผยแผ่ ช่วยหมู่คณะเอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเผยแผ่เป็นแสงสว่างให้ทั่วทวีปแอฟริกาและก็ทั่วโลกสืบต่อไป สมกับความตั้งใจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในโครงการ ทอดกฐิน หนึ่งร้อยสิบห้าสาขาทั่วโลก ซึ่งหลวงพี่ทั้งสองมีความมั่นใจ มากที่จะเป็นส่วนสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะไปใน ทั่วโลก ทีนี้ เอ่อก็จะขอถือ โอกาส บอก แก่ญาติโยมว่ากฐินหนึ่งร้อยสิบห้าวัดเนี่ยสำคัญมาก ตั้งแต่สมัยวัดปากน้ำ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกว่า ต่อไปวิชาธรรมกายจะขยายไปในทั่วโลกโดยผู้ที่สืบทอด ซึ่งเราก็ไม่มีข้อสงสัยแล้วว่า ผู้สืบทอดนั้นคือผู้ใด ก็คือผู้นำของเราในปัจจุบันนี้ เราจะเอา วิชาธรรมกายไปเผยแผ่ได้นั้นก็ต้องใช้ทุน ซึ่งโครงการ หนึ่งร้อยสิบห้า สาขากฐินทั่วโลกนี้ เป็นโครงการที่ มีคุณค่า ไม่ใช่แต่เพียงกำลังใจหรือจิตใจเท่านั้น แต่มีคุณค่าอย่างเป็นรูปธรรม ท่านใดที่ยังไม่ได้ทำก็อย่าขออย่าได้ลังเล ไม่ได้พูดเพื่อสองสาขานี้แต่พูดถึง หนึ่งร้อยสิบห้า วัดสาขาทั่วโลกของเรา ทุกวัดนั้น มีส่วนสำคัญต่อการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก เพียงแต่ ในเมื่อ ทวีปแอฟริกามีคิวออกอากาศนี่ หลวงพี่เต็มที่เชียร์ท่านใดที่ทำไปแล้ว วันนี้ได้ยินได้ฟังความสำคัญของการเผยแผ่วิชาธรรมกาย ซึ่งตรงกับผัง ในการเผยแผ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็ขอให้ ทุ่มเทกันให้เต็มที่ วิชาธรรมกายนั้นจะต้องเผยแผ่ไปทั่วโลกอย่างแน่นอน
และในโอกาสนี้ทางวัดพุทธเคปทาวน์และวัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กก็จะได้ขอ อาราธนานิมนต์พระอาจารย์และก็เจ้าหน้าที่วัด ผู้ที่สนใจที่จะมาช่วยงานพระศาสนาช่วยงานเผยแผ่วิชาธรรมกายขยายวิชาธรรมกายไปในทวีปแอฟริกาโดยเริ่มต้นจากเมืองเคปทาวน์และเมืองโจฮันเนสเบิร์กกันก่อนโดยที่เราจะมีหลักสูตรภาษาอังกฤษก็คือการเรียนรู้ภาษาอังกฤษถึงการใช้ภาษาการออกเสียงและการ ที่จะทำให้ทุกๆท่านได้เข้าใจเรื่องของวัฒนธรรมของคนท้องถิ่นเพื่อการเผยแผ่ธรรมะและการสอนสมาธิให้คนท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยจึงขอเรียนเชิญอาราธนาพระอาจารย์ที่สนใจได้มาร่วมสร้างบารมีร่วมกันณพื้นแผ่นดินเคปทาวน์และโจฮันเนสเบิร์กนี้ด้วย
แล้วสำเนียงภาษาอังกฤษของคนที่นี่เขาเป็นอังกฤษแท้ แล้วก็ ค่าครองชีพก็ไม่แพง มีสถานที่ที่ได้ เอ่อเรียกว่าสัปปายะต่อการเรียนรู้และการเผยแผ่เป็นอย่างมาก ถ้ามาที่นี่สักระยะสั้น สามเดือน หกเดือน หนึ่งปี เอ่อ หลวงพี่ทั้งสอง ขอรับประกันว่าได้จะได้มีภาษาติดไม้ติดมือ เป็นสมบัติติดตัวเป็นของพระศาสนาวิชาธรรมกายเอาไปทำประโยชน์ให้กับหมู่คณะได้อย่างแน่นอน แล้วท้ายที่สุดนี้ หลวงพี่ทั้งสองขอตอกย้ำว่า กฐินทั่วโลก หนึ่งร้อยสิบห้า ศูนย์สาขานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการเผยแผ่วิชาธรรมกาย ซึ่ง สมัยพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็เคย ทำนาย พยากรณ์ บอกผังงานล่วงหน้าไว้แล้วว่าผู้สืบทอดวิชาธรรมกาย ซึ่งก็คือผู้นำของเราในปัจจุบันนี้ จะนำวิชาธรรมกายไปเผยแผ่ทั่วโลก แล้วณวันนั้นเมื่อใครได้ยินก็จะงงๆว่าจะเป็นไปได้อย่างไร แต่ณวันนี้เราเห็นแล้วว่าหนึ่งร้อยสิบห้าสาศูนย์สาขาทั่วโลกนั้น การเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกนั้นอยู่เพียงแค่เอื้อมเท่านั้นเอง กฐินหนึ่งร้อยสิบห้าศูนย์สาขานั้นมีความสำคัญมาก ไม่ใช่เฉพาะสองสาขาที่ทวีปแอฟริกาเท่านั้น มันหมายถึงทั้งโลก
Will find that tomorrow will be just the same for you.